ขอบคุณเพื่อนๆส่งดาวให้ด้วยนะคะ ต้มหน่อไม้จ้ะ ต้มจืดหน่อไม้กระดูกหมู พริกไทยรากผักชี หรือว่าสามเกลอ หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้ บางคนก็จะชอบใส่ปลาหมึกแห้งนะจ๊ะ ใส่ปลาหมึกแห้ง ใส่กุ้งแห้ง ส่งให้ทุกบ้านเลยนะคะ หอม ทานข้าวสวยร้อนๆจ้ะ พริกป่น พริกป่นสักถ้วย แต่วันนี้เราใส่แค่กระดูกหมูก็จุกแล้วจ้ะ กระดูกหมูก็ครึ่งหม้อแล้ว หม้อใหญ่ๆเลย เป็นกำลังใจให้กันและกันจ้ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณมากมายจ้ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ใส่กระดูกเล้งชิ้นใหญ่ๆ น้ำก็จะปรุงด้วยกระเทียมสดๆจ้ะ กระดูกหมูชิ้นใหญ่ๆ ซดน้ำร้อนๆจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆส่งดาวให้ด้วยนะคะ ตักคนละถ้วยละถ้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ มา เอาถุงเอาปิ่นโตมาใส่ก็ได้ พริกไทยรากผักชี หรือว่าสามเกลอ หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้อร่อยจ้ะ แกงกะทิก็อร่อย แกงเปิดก็อร่อยนะคะ ตักคนละถ้วยละถ้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ มา เอาถุงเอาปิ่นโตมาใส่ก็ได้ หน่อไม้ไอ้นี่พี่น้อง หม้อใหญ่ๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ หม้อใหญ่ๆเลยจ้า ทานข้าวสวยร้อนๆจ้ะ พริกป่น พริกป่นสักถ้วย ขอบคุณเพื่อนๆส่งดาวให้ด้วยนะคะ หม้อใหญ่ๆเลย เป็นกำลังใจให้กันและกันจ้ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณมากมายจ้ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ เห็ดหอมก็ไม่ต้องใส่ เพราะว่ามันอร่อยจ้ะ มันอร่อยแบบ หน่อไม้มันสดจ้ะ หน่อไม้มันสด ต้มหน่อไม้จ้ะ ต้มจืดหน่อไม้กระดูกหมู หน่อไม้กิมจูจ้ะ หน่อไม้กิมจู หน่อไม้หวานของสวนเราเองค่ะ หน่อไม้หวานหวาน วันนี้ก็ทำเป็นต้มจืด ต้มจืด สดร้อนๆนะ เห็ดหอมก็ไม่ต้องใส่ เพราะว่ามันอร่อยจ้ะ มันอร่อยแบบ หน่อไม้มันสดจ้ะ หน่อไม้มันสด ทีหนึ่งก็จบแล้ว หอมจังเลย หอมจังเลย ต้มหน่อไม้จ้ะ ต้มจืดหน่อไม้กระดูกหมู ขอบคุณเพื่อนๆส่งดาวให้ด้วยนะคะ พริกไทย รากผักชี หรือว่าสามเกลอ หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้ หน่อไม้หวานๆ วันนี้ก็ทำเป็นต้มจืด ต้มจืด สดร้อนๆนะ หม้อใหญ่ๆเลย ต้มหน่อไม้จ้ะ ต้มจืดหน่อไม้กระดูกหมู ทีหนึ่งก็จบแล้ว หอมจังเลย หอมจังเลย ขอบคุณเพื่อนๆส่งดาวให้ด้วยนะคะ หน่อไม้ไอ้นี่พี่น้อง ทีหนึ่งก็กินครั้งหนึ่งอาจจะหน่อไม้สด ตามฤดูกาล คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่มารับชมนะคะ หน่อไม้หวานๆ วันนี้ก็ทำเป็นต้มจืด ต้มจืด สดร้อนๆนะ ปีหนึ่งก็กินครั้งหนึ่งอาจจะหน่อไม้สด ตามฤดูกาล คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่มารับชมนะคะ ตักคนละถ้วยละถ้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ มา เอาถุงเอาปิ่นโตมาใส่ก็ได้ ต้มเปล่าๆ ต้มจิ้มก็ยังอร่อยเลยนะจ๊ะ หน่อไม้หวาน หน่อไม้ต้มเนี่ย นำไปผัดใส่หมู ผัดใส่ไข่ก็อร่อย หม้อใหญ่ๆเลย ทีหนึ่งก็จบแล้ว หอมจังเลยหอมจังเลย ใส่กระดูกเล้ง ชิ้นใหญ่ๆน้ำก็จะปรุงด้วย กระเทียมที่จะอร่อย สดๆเพราะมันหน่อไม้มันสด เก็บมาแล้วก็มาทำเลยเนาะเก็บมาแล้วก็มาทำเลยจ้ะ เนาะ สดสดจ้ะ กระดูกหมูชิ้นใหญ่ๆ สดน้ำร้อนๆจ้ะ สดสดจ้ะ กระดูกหมูชิ้นใหญ่ๆ สดน้ำร้อนๆจ้ะ ใส่กระดูกเล้ง ชิ้นใหญ่ๆ น้ำก็จะปรุงด้วย กระเทียม ขอบคุณเพื่อนๆส่งดาวให้ด้วยนะคะ บางคนก็จะชอบใส่ ปลาหมึกแห้งนะจ๊ะใส่ปลาหมึกแห้งใส่กุ้งแห้ง แต่วันนี้เราใส่แค่กระดูกหมูก็จุกแล้วจ้ะ กระดูกหมู ก็ ครึ่งหม้อแล้ว ทานข้าวสวยร้อนๆจ้ะ พริกป่นสักถ้วยจะอร่อย สดๆเพราะมันหน่อไม้มันสด เก็บมาแล้วก็มาทำเลยเนาะเก็บมาแล้วก็มาทำเลยจ้ะ เนาะ หม้อใหญ่ๆเลย สดสดจ้ะ กระดูกหมูชิ้นใหญ่ๆ สดน้ำร้อนๆจ้ะ หน่อไม้กิมจูจ้ะ หน่อไม้กิมจูหน่อไม้หวานของ สวนเราเองค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆส่งดาวให้ด้วยนะคะ หม้อใหญ่ๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆหม้อใหญ่ๆเลยจ้า ใส่กระดูกเล้ง ชิ้นใหญ่ๆ น้ำก็จะปรุงด้วย กระเทียม แต่วันนี้เราใส่แค่กระดูกหมูก็จุกแล้วจ้ะ กระดูกหมู ก็ ครึ่งหม้อแล้ว ตักคนละถ้วยละถ้วยนะจ๊ะเพื่อนๆมา เอาถุงเอาบินโตมาใส่ก็ได้ ขอบคุณเพื่อนๆส่งดาวให้ด้วยนะคะ อร่อยจ้ะ แกงกะทิก็อร่อยแกงเปิดก็อร่อยนะคะ หม้อใหญ่ๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆหม้อใหญ่ๆเลยจ้า น้ำกำลังซด จ้ะ น้ำก็จะปรุง ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว แต่วันนี้เราใส่แค่กระดูกหมูก็จุกแล้วจ้ะ กระดูกหมู ก็ ครึ่งหม้อแล้ว บางคนก็จะชอบใส่ ปลาหมึกแห้งนะจ๊ะใส่ปลาหมึกแห้งใส่กุ้งแห้ง สดสดจ้ะ กระดูกหมูชิ้นใหญ่ๆ สดน้ำร้อนๆจ้ะ หน่อไม้หวานๆวันนี้ก็ทำเป็นต้มจืด ต้มจืดสดร้อนๆเนาะ ต้มหน่อไม้จ้ะ ต้มจืดหน่อไม้กระดูกหมู